มชมันเรียกว่า แมสคอม
ค่ะชาวบ้านก็จะคิดว่าเราเรียนซ่อมคอม
อืม
อยากเป็นดารา
หุยต้องเป็นคนติดมากๆเลยถึงเลือกไกลบ้านขนาดนั้นอะไรเงี้ย
พอร์ตคือชีวิตอ่ะนี่ทำพอร์ตประมาณ2 เดือน
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง APPLY TV เย้ ดีใจมาก ในที่สุดก็มีวันนี้นะคะ
อะไรเอ่ย
วันที่เราได้เชิญเพื่อนๆกลุ่มแก๊งของเรามาออกช่อง YouTube ด้วยกัน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเล่าเรียน EP 2 จ้า
อา
ซึ่งเรา3คนนะคะมาจากคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
การสื่อสารมวลช น เชียงใหม
เย้
่
หรือเรียกสั้นๆว่า masscomm นั่นเองนะคะทุกคน
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะแอปก็ได้เชิญเพื่อนทั้งสองคนที่จบมาจากสถาบันเดียวกันคณะเดียวกันเนี่ยมาเล่าให้กับน้องๆทุกคนได้ฟังกันว่าเฮ้ยคณะเราอะมาเรียนอะไรวะอะไรอย่างนี้
ค่ะเอเชียค่ะ
หนูเล็กค่ะ
ขอเกริ่นก่อนว่าพอพูดสื่อสารมวลชนน้องๆอาจจะงงมช.มีสื่อสารมวลชนด้วยหรอจริงๆแล้ว
อืม อืม
อืม
มช.มันเรียกว่า masscomm
ค่ะชาวบ้านก็จะคิดว่าเราเรียนซ่อมคอม
อืม ซึ่งอันนี้เรื่องจริง
ใช่ซึ่งในเรื่องจริง
ใช่ ที่บ้านก็จะแบบว่าอ๋อลูกไปเรียนซ่อมคอมเหรออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่
ไม่ใช่
งคำว่า masscomm เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นคำจำกัดความของคนกลุ่มหนึ่งถ้าคนไม่รู้จักก็จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
masscomm คืออะไร
อืม
อืม
แล้วคือ masscomm คืออะไรมาจากคำว่าอะไร
Mass Communication
มันก็คือนิเทศนั่นแหละที่เหมือนกับทุกคณะมีกัน
ใช่ใช่
หยาดพิรุณ
ไบอันตัน
ไรอันตัน
เวอร์
อ่ะ
เนี่ยนี่คือรุ่นพี่เราจริงๆแบบ
นี่คือรุ่นพี่เราจริงๆนะคะทุกคน
เวอร์ เวอร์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 ตะไป
นะ
เออสบายดี
บาบาลาบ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 า
นี่ก็คือแบบ
เออ
รุ่นพี่ที่แบบคุณภาพของเรามากๆ
ตั้งใจตั้งแต่ป .4 เพราะสมัยก่อนแบบ
แรงอยู่นะป.4 อ่ะ
ป .4 จริงนี่เป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายตั้งแต่เด็กฉะนั้น
เลิศ
มีจุดยืนตั้งแต่เด็กเพราะว่ามีเท้าตั้งแต่เด็ก
ใช่ มึง ก็คือสมัยก่อนมันจะมีแบบผู้หญิงถึงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นอย่างนั้นเราก็เลยอยากเป็นผู้ประกาศข่าว
ค่ะ
อ๋อ
นี่คืออาชีพแรกแล้วเราก็เลยตั้งใจเลยว่ายังไงเราก็จะเรียนคณะนิเทศศาสตร์
ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาจบที่เข้านิเทศที่นี่ให้ได้
เพราะว่าใกล้บ้าน
อ๋
อืม
ด้วยความที่เป็นคนพะเยา
อ
อืม
ป้าก็เป็นคนพะเยา
ค่ะ
ใช่แล้วทีเนี้ยการเรียนที่แบบ เป็นสาวเหนือเนาะไปไกลบ้านมากอะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นเด็กบ้านนอกอะเราก็กลัวการไกลบ้านเราก็เลยคิดว่ามชคงเป็นมหาลัยที่ดีและใกล้บ้านเราที่สุดเท่าที่เราจะพยายามได้
โอเคอะโครเอเชียทำไมถึงเลือกคณะนี้คะ
ค่ะ เท้าความก่อนค่ะว่า
3 วันนะ
เรียนวิทย์คณิตมา
อ่า
ตั้งแต่ม.1
อืม
แล้วก็จนถึงม.6 ความฝันที่อยากทำจริงๆแล้วอ่ะตอนขึ้นม.4 นะคะอยากเป็นหมอ
อ๋อ
เอ
อืม
เด็กวิทย์คณิตโอ๊ยโทษ
อ ก็อยากเป็นหมอเพราะว่าพ่อทำงานที่โรงพยาบาล
เออ อ่าเป็นหมอ
เป็นช่าง เราก็เลยมีโอกาสได้ไปเห็นการทำงานของคุณหมอคุณพยาบาลต่างๆก็
อ่า
อืม
เลยอุ้ยตายเราอยากเป็นหมอจังเลยอีกหน่อยถ้าหากว่าพ่อเราแก่ตัวมาเราจะได้ดูแลพ่อ
อืม
เป็นความคิดที่ดี
อืม
เอาไปเอามาพอเราได้เริ่มเรียนม.4
เออเออเออ
อืม
ความฝันของการเป็นหมอก็เริ่มลดทอนลงไปทีละน้อยทีละน้อยเพราะว่ามันเริ่มแบบอุ๊ย
โอเค อืม
ยากจังเลย
อืมอืมความที่เราได้เรียนวิทย์คณิตเยอะขึ้นอ่ะ
เออเออ
ใช่พอมันเรียนเยอะขึ้นเรารู้ว่าอุ๊ยเริ่มไม่ใช่ละ
อืม
เริ่มหนักกว่าที่เราฝันละอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองจุดอื่นๆที่ตัวเองชอบ
อืม
อืม
ก็คือตัวเองเป็นคนที่ทำกิจกรรมมาตลอดชอบทำกิจกรรมมากเวลาไหนที่มีงานพิธีกรขึ้นหมดร้องเพลงทำหมดเต้นเต้นแสดงรักการแสดงมาก
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็เลยมีความฝันในการอยากเป็นดารา
เออ
อ๋อ
อยากออกทีวีอยากเป็นดารา
เออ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 
อยากเป็นดาราเหรอ
ใช่ก็เลยอ่ะโอเคถ้าสมมุติว่าเราจะไม่ได้เป็นหมอจริงๆอ่ะ
เออ
อืม
สิ่งที่เราชอบจริงๆก็คงจะเป็นนี่แหละในเรื่องของนิเทศหรือว่า
อืม
อืม
การสื่อสารมวลชนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่อยากไปเรียนไกลบ้าน
ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่านี่ก็อยู่พะเยาเหมือนกัน
อยู่
ใช่
เป็นเด็กเหนือเหมือนกันทั้งคู่
พะเยา ใช่ค่ะก็เลยนี่แหละมช.มีความใกล้เคียงวัฒนธรรมผู้คนแล้วก็ภาษาเราไม่ต้องปรับตัวมาก
ภาษา
อืม
ก็เลยนี่แหละ แมสคอม มช.
อืมโอเคส่วนแอปอะคล้ายๆโครเอเชียคือเป็นเด็กวิทย์คณิต
อืม อืม
อืม
เหมือนกันแล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมแล้วพอขึ้นมปลายเนี่ย
เออ อืม
เรียนวิทย์คณิตเหมือนกันมีความฝันเหมือนกันว่าอยากไปโซนนั้นเหมือนกันเพราะรู้สึกว่ามันได้ช่วยคนได้เยอะ
อืม อืม
อืม
ก็เลยแบบอ่ะก็ตั้งปณิธานฟุ้งๆหน่อยตอนม.4ว่าแบบเอ้ยอยากเป็นแบบเป็นหมอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอขึ้นม.5เนี่ยพอเราได้เป็นประธานนักเรียนเราก็ได้ทำงานเยอะมากกิจกรรมเยอะมาก
อืม
ค่ะ
เป็นตัวแทนนักเรียนเป็นตัวแทนน้องๆคือแข่งนู่นนี่นั่นเยอะมากจนทำให้เรารู้สึกว่าค้นพบ skill บางอย่างในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเราก็ทำได้นี่หว่ามันก็เลยแบบพลิกเลยเพราะว่าตอนนั้นอะเราเรียนวิทย์คณิตแล้วก็ไม่โอเคเหมือนกันเรารู้สึก
อืม
อืม
เกรดแม่งไม่ดีเลยแล้วก็เลขก็คือไม่เข้าหัวเลยแล้วไม่เข้าใจว่าเราจะเอาชีวิตรอดด้วยวิชาพวกเนี้ย
ฉัน อืม
ได้ยังไง
อืม
ก็เลยแบบเปลี่ยนเลยแบบเปลี่ยน mindset เลยว่าอ่ะโอเคงั้นเราก็มาลองทำในสิ่งที่มันสามารถพัฒนา skill เราไปได้อีกนั่นก็คือก็เลยมาจบที่นิเทศแต่ตัวแอปอะคือเป็นคนสระแก้ว
อืม
ค่ะ
ก็คือจะไกลมากๆจากความเชียงใหม่ซึ่งแอปอะเป็นคนเดียวที่เข้า admission แต่ว่าเพื่อนสองคนอะเข้าแบบพวกโควต้าหรือโครงการพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
อืม
อืม
คนภาคกลางอะวิธีเดียวที่จะเข้ามหาลัย
เหนือ
โซนเหนือได้อะคือมึงต้อง admission
อืม
อืม
ซึ่งการ admission คือแบบมันยากมากทุกคนเพราะเราต้องสอบทุกสนามที่มีการจัด
อืม
คือไม่ว่ามึงจะเป็น GATPAT หรือว่าเป็น7วิชาสามัญอะไรเงี้ยคือต้องสอบให้หมดเพราะเราไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะเขาจะใช้เกณฑ์อะไรใน
อืม
อืม
การที่จะเอาไปสอบเพื่อยื่นคะแนน
อืม
เราก็เลยแบบสอบสอบสอบทุกอย่างอ่านหนังสือแบบเยอะมาก
ค่ะ
แต่คือโชคดีมากที่แอปเป็นคนหาข้อมูลและแอปก็รู้ว่าคณะเนี้ยที่แอปจะเข้าอ่ะมันใช้คะแนนอะไร มันใช้อะไรบ้างแอปก็เลยเลือกที่จะอ่านแค่อันนั้นแล้ววิชาที่เหลือที่ไม่ได้เกี่ยวที่กูไม่ได้สอบอ่ะก็คือไม่อ่านก็คือเทเลยคือเป็นคนแบบตัดอ่ะตัดทิ้งอ่ะฟิสิกส์เคมีชีวะคือตัดเลยแล้วก็พุ่งไปแค่ภาษาอังกฤษแค่นั้นเลยแล้วเราก็ใช้ GAT แล้วก็ภาษาอังกฤษอ่ะสอบแล้วก็ยื่น admission ซึ่งก็ทำให้เราติดคณะที่เราเลือกอันดับหนึ่งนั่นเองค่ะทุกคน
ฮูเร่
ป้ามาจากรอบไหน
เออ
มาจากรอบโควต้าภาคเหนือค่ะ
ซึ่งแปลว่าป้าจะเป็นคนที่สบายใจ
เออ
ที่สุดเพราะว่าจะเป็นรอบแรกในการสอบ
เป็นด่านแรก เออ
หรอ
เข้าใครที่ติดโควต้าแล้วจะเริ่มมีความแบบว่าชิล
ใช่
อ๋อเพราะว่ามีที่เรียน
ใช่
เพราะมีที่เรียน
แล้ว
ใช่มันจะป้าจะจอยมาก
ตั้งแต่แรก
แล้ว
อืม
ๆของ
โควต้าภาคเหนือเขาใช้อะไรอ่ะ
เพื่อนๆเป็นการสอบค่ะสอบวิชาทั่วไปพื้น
อ๋อเหรอ
ห้าวิชาปะ
ฐานเนาะ 5วิชา
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็เอาคะแนนล้วน
อ๋อ
ใช่แล้วก็เอาคะแนนล้วนมารวมกันแล้วก็เรียงว่าใครจะมีสิทธิ์ได้โควต้า
เออมัน ใช่ใช่
ให้เลือก2อันดับ
อืม
ค่ะตอนนั้นก็ด้วยความที่อยากเป็นหมออยากเป็นสายสุขภาพเลือกเภสัชอันดับ 1อันดับ2ก็เลือกสิ่งที่เราอยากเรียน
อืม อืม อืม
สิ่งที่เราชอบก็คือการสื่อสารมวลชนมช.
อืม
ประกาศผลปุ๊บก็น่าจะรู้นะคะว่าได้อะไร
เออ
เพราะประกาศออกมาก็คือ แมสคอม มช. ก็คือเราก็คือดีใจก็ได้
อืม ก็คือติดแต่รอบแรก
ติดอันดับที่เราอยากได้อยากเรียนอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่แรกๆด้วยก็คือสบาย
อืมอืม อืมอ่ะแล้วนี่ล่ะ
นี่มาจากรอบโครงการพิเศษ
อืม
ตอนนั้นได้โครงการสื่อสารมวลชนเพื่อสังคม
อ
ค่ะ
ซึ่งโครงมันมีหลายโครงการมากไม่ว่าจะเป็นแบบ
ื ม
ส่งสื่อสารมวลชนเพื่อชนบทหรือ
อืม
อืม
เออเยอะอะประมาณ5-6โครงการอะไรเงี้ยแต่นี่เลือก
ค่ะ
เพื่อสังคมเพราะว่าเกณฑ์เข้าสู่ด้วยความที่เป็นเด็กกิจกรรมแบบ100%ต้องออกตัวก่อนนะคะทุกคนก็คือนี่เป็นเด็กที่ไม่ถนัดเรียนในการเรียนหนังสือเลย
อืม
นะแต่เป็นเด็กแบบ กิจกรรมแบบค่อนข้าง100%ซึ่งโครงการนี้ตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดนะคะก็คือมันจะใช้
อืม
portfolio อ่ะ 60%
อ่าเออ
แสดงว่าพอร์ตสำคัญมากสำหรับรอบโครงการ
ใช่ ใช่มัน60%นี่คือคะแนนจาก port แล้วก็ตอนนั้นเหมือนใช้
อืม
PAT หนึ่ง PAT หนึ่งก็คือ PAT คณิต
คณิต
ซึ่งมันต้องผ่าน60คะแนนอ่ะซึ่งไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์จาก 150อ่ะ
อ่าอ่ะ เออเออเออ
อืม
เออจำไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆนี่ก็สอบไม่ได้นะนี่ไปดิ่ง
เออ เออก็ดิ่ง
เออดิ่งแล้วคะแนนมันผ่าน
เออมันยากจริงนะแพทอ่ะ
เออ PAT คณิตยากจริงๆทุกคน
เออ
แกเมา
นี่ไม่ได้ข้อน
อะเมาส์
นิดนึงก็คือ
เออ
มันยากจริงแพทหนึ่งยาก
จริง
ยากมาก
มาก ซึ่งเป็นบุญมากที่ติดตั้งแต่รอบโควต้าแต่ว่านี่ก็ยังไม่ทิ้งนะนี่ก็ยังไปสอบ GATPAT นะ
ใช่ เออ
อืมอืมอืม
แล้ว PAT หนึ่งอ่ะได้9คะแนน
มึงดิ่งยังไงมึงได้9เต็ม 150
เออ
ฉันอุตส่าห์พยายามตั้งใจ
150ป่ะ
ใช่ 150
ดิ่งแล้วนะ
เออ
แล้วมึงคิดดูกูดิ่งกูได้60
ซึ่งถ้ามา
เออกูได้ 40กว่า
ใช้คะแนนแบบรอบโครงการนะก็คงไม่ติด
ก็คือศูนย์
ใช่เพราะว่า
อืม
ถ้าสมมติว่าคะแนนเกณฑ์ PAT หนึ่งไม่ผ่านอะถ้าจะไม่ผิดนะ
ก็ไม่ได้
อืม
ถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนก็จะไม่ได้เลยในรอบนี้อะไรเงี้ยสาธุบุญที่แบบเออดิ่งได้อะก็
อืมอืม
อืม
ไม่อายนะที่โง่อะแต่ว่าโง่จริงเอออะไรเงี้ยเออแล้วก็
เออ
ที่เหลือมันก็จะเป็นแบบ GPA ก็คือเกรดกี่เทอมก็ว่ากันไปแล้วก็ PAT 1แล้วก็
เออเกรดรวมอ่า เออ
โอเน็ตนู่นนั่นนี่ที่เขาแบบเอามารวมกันอะไรเงี้ยซึ่งมันใช้แบบจาก
อืม
port จริงๆอะทุกคนมัน port คือชีวิตอะนี่ทำ port ประมาณ2เดือน
อืมอืมอืม อืม เออเออเออ
มันต้องดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เพราะมันคือด่านแรกอะถ้า port บ้งก็คือศูนย์แบบ
อืม
แล้วโครงการเราอะเป็นโครงการที่ การแข่งขันแบบสูงเพราะว่าคนอะส่งเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็สาธุบุญที่
นึกออก
สาธุบุญ
ว่าติดได้มา
มันน่าอิจฉามากกับการที่แบบมหาวิทยาลัยในโซนเหนือมีโควต้าที่เยอะมากขนาดนี้แต่คือมันก็เป็นโอกาสที่แบบดีมากๆเลยของน้องๆที่แบบอยู่ในโซนภาคเหนือที่แบบว่าอยากที่จะเข้ามชอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็คือแบบน้องไปเลือกกันได้เลยว่าแบบน้องมีความถนัดหรือว่ามีผลงานโดดเด่นด้านไหนจะเลือกโครงการหรือจะเลือกโควต้าก็ไปดูเอาว่าต้องใช้อะไรซึ่งข้อมูลปัจจุบันณปีนี้คือเราไม่รู้
อืม
ไม่ได้อัปเดต
เนาะว่า
อืมอืมอืม
กันเลยอ่ะ
ใช่ว่ามันแบบใช้อะไรแต่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วคือเราใช้กันประมาณนี้นั่นแหละน้องๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูกันนะคะส่วนเด็กแอดก็เหมือนกันเด็กแอดก็ลองเปรียบเทียบดูว่าเฮ้ยปีนั้นนะเขาใช้คะแนนอะไรแล้วก็ลองประเมินดูว่าตัวเองจะต้องสอบอะไรได้คะแนนเท่าไหร่ก็จะได้แบบว่าเป็นการเหมือนแบบตัดภาระทิ้งว่าอันไหนที่เราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องเรียนก็ไม่ต้องสนใจก็โฟกัสที่ว่าแค่จะใช้ก็พอมันก็จะเป็นบันไดให้เราแบบก้าวไปถึงแบบสิ่งที่น้องๆอยากจะเรียนมากขึ้น
เออ เออ ใช่ใช่ใช่ อืม จริง เออแล้วมันไม่มี GATPAT แล้วนะ
รุ่นเนี้ยคือรุ่นสุดท้ายที่จะเป็น GAT PAT
เออคือใช่ใช่ใช่อีกหน่อยเราก็จะแบบอุ้ยสมัย GATPAT อะ
ใช่
อืม
ก็เหมือนคนที่แบบสมัยเอนทรานอะไรอย่างเงี้ยปะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าปีหน้าแบบจะใช้อะไรแต่ว่าปีนี้คือใครที่แบบว่ายังคงใช้คะแนน
อืม
GATPAT อยู่แล้วก็ยังคงแบบอยู่ในช่วงลังเลว่าเฮ้ยจะเรียนอะไรดีอะไรเงี้ยก็ลองพิจารณาดูว่าเราควรที่จะเทสัดส่วนความพยายามไปอยู่ตรงไหนก็ลอง
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม ตอนโครงการพิเศษอ่ะมันจะเป็นแบบว่ายื่น port ใช่ไหมแล้วก็ต้องไปสอบสัมภาษณ์อีกอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม อืมอืม
อืม
ขั้นตอนสอบสัมภาษณ์ก็คือเป็นเรื่องของการสื่อสารล้วนๆเลยที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
สำหรับรอบโครงการอ่ะทุกคนเนื่องจากว่ารอบโครงการมันไม่ได้แบบมันไม่ได้สอบหรือว่ามันไม่ได้มีคะแนนตายตัวอะไรเงี้ยฉะนั้น
อืม
port กับการสื่อสารนะค่อนข้างสำคัญ
สำคัญ
ซึ่งแต่ก็ไม่รู้นะว่าแบบรุ่นหลังๆมันจะมีอยู่ไหมอะไรเงี้ยแต่
จะเป็นยังไงเออเออ
ค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดคือการที่เราจะเรียนคณะเนี้ยการสื่อสารก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากๆอะไรเงี้ยเออ
สำคัญ ก็คือต้องพูดรู้เรื่อง
อืม
นะคะ
ในปีนั้นน่ะทุกคนมันเป็นปีที่เราปิดเทอม6เดือนน่ะจำได้ปะ
อ่าใช่ใช่
เพราะว่า เราอ่ะเปลี่ยนการเปิดเทอมไปเปิดตามอาเซียน
อาเซียน
ใช่
ใช่แล้วก็ทุกอย่างมันก็คือแบบอีลุงตุงนางแบบ
นาน
ใช่ดีเลย์มาก
ย้วยไปหมดแล้วมีม็อบมีอะไรไม่รู้อีกทำให้เลื่อนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยรอบแรกอ่ะนี่ก็สอบเหมือนป้าโคใช่ไหมก็คือโควต้าภาคเหนือซึ่งไม่
เออเออ อืม
อืม
ติดอยู่แล้วเพราะว่าไม่ถนัดเรื่องเรียนไม่ถนัดเรื่องสอบอะไรเงี้ยซึ่งมัน มันเป็นอะไรที่แบบหน่วงแบบหน่วงหัวใจมากทุกคนเพราะว่าเพื่อนเราอ่ะติดหมดแล้ว
อืมนึกออก
ติดหมดเลยแล้วก็คิดดูว่านี่เป็นคนที่แบบ ไม่มีรูปแสดงความยินดีตอนม.6 อ่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันปิดเทอมไปก่อนนะเข้าใจปะฉะนั้นเขาก็จะยินดีแค่คนที่แบบว่าติดก่อนอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่รู้สึกอ่ะก็คือจะดีใจแบบดีใจมากๆเพราะว่าเราพลาดมาเยอะอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า
นานมากแล้วต้องทนกับความกดดันเยอะมากกับการที่แบบมึงก็น่าจะเหมือนกันเพราะมึงแบบด่านสุดท้ายอะไรเงี้ย
อืม
คนจะถามเยอะมากเรียนที่ไหนเรียนที่ไหนอะไรเงี้ย
ถูก อืม
พอมันติดแล้วมันคือแบบ วิญญาณออกจากร่างอ่ะมันคือการยกภูเขาออกจากอกอย่าหาทำอีกนะปิดเทอม6
โล่งอะโล่ง
เดือนเขียนหนังสือไม่เป็นเลยตอนนั้นอ่ะ
เออเอออ่ะป้า
ก็คือ วันนั้นจำได้เลยว่าเรากรี๊ดดังมากดีใจที่เราติดคณะที่เราอยากเรียนแล้วก็ติดคณะที่เราชอบจริงๆ
เออ เออ
อืม
ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นความดีใจในช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปสมัครไว้หลายที่เหมือนกัน
เออเออเออ
อืม
มันจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วว่าตัวเองจะเอาอะไรดีเพราะก่อนหน้านี้ได้โครงการพิเศษวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยซึ่งทางบ้านก็คือสนับสนุนและผลักดันให้มาเรียนมาก
จะเอาอะไร อืมอืมอืม
พ่อก็คือสนับสนุนแล้วคิดว่าลูกก็คงจะตัดสินใจเอาที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะ
อืม
50-50 ก็ยังไม่ได้อยากเรียนเท่า
อืมอืมอืม
แมสคอม อะไรอย่างเงี้ยพอเราติด แมสคอม โอเคเราดีใจแต่ว่าเราก็ต้องมา ชั่งใจอีกรอบนึงว่าจะเลือกอะไรดีระหว่างจุฬาแล้วก็มช.
อืม อืม
แล้วพอชั่งน้ำหนักไปชั่งน้ำหนักมาก็คือ ตัดสินใจเลือกมช.
อืม
สละจุฬา
อืม
ก็คือยกความแบบว่าไม่สบายใจอะไปกองรวมไว้ตอนที่คุยกับพ่อ
อุ้ย
อืม
เพื่อที่จะขอมาเรียนที่นี่
อืม
อืม
แต่ว่าเราก็พยายามที่จะแบบว่าบอกเหตุผลบอกความชอบแม่พอเขาเห็นความตั้งใจของเราจริงๆอ่ะเขาก็ไม่บังคับหรอกนะ
เขาก็เข้าใจ
อืมอืม
ก็ยังโชคดีที่พ่อเขาเข้าใจแล้วก็เขาคงเห็นความตั้งใจของเราจริงๆ
อืม
อืม
อนุญาต
อืม
ให้ได้ทำตามก็ขอบคุณพ่อที่เปิดโอกาสให้ได้เรียนในสิ่งที่อยากเรียน
ป้าก็เลยมาเป็นดาว
ส่วนของแอปวินาทีที่ติดคือจำได้ว่าช่วงนั้นน่ะคือแอปเป็น admission เป็นด่านสุดท้ายของทุกคนของทุกคนในรุ่นนั้นเพราะว่าทุกคนจะทยอยติดรับตรงติดโครงการติดใดๆอะไรเงี้ยแต่คือด่านสุดท้ายของเด็กม.6
อืมอืม
ทุกคนตอนนั้นคือ admission
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็มีแบบว่าเราก็เข้าไป refresh หน้าเด็กดีก็คือทุกคนต้องเข้าเด็กดีตอนนั้นน่ะเมื่อไหร่ผลจะออกผลจะออกอะไรเงี้ยแล้วคือเราก็สมัคร SMS ซึ่งทุกคนต้องสมัคร SMS ตอนนั้นน่ะมันก็จะประกาศประมาณ6โมงถ้าจำไม่ผิดว่าแบบเฮ้ยเราได้คณะอะไรซึ่งตอนนั้นเราก็เลือกไป4อันดับใช่ไหมคะอันดับ1ก็คือ masscomm มช
อืม
2 3 4จำไม่ได้เอาตรงคือแบบจำไม่ได้จริงๆ
ชีไม่ได้มีใจ
ใช่เพราะว่าไม่มีใจเป็น
ชี้เขียนล่าเขียนความ
เป็นมนุษย์อิงอะไรสักอย่างหนึ่งจำ
เขียนไปงั้นๆเขียนให้เต็ม
อืม
ไม่ได้ใส่ไปให้มันเต็มอะไรเงี้ยเพราะว่าใจเราไปแบบอันดับ1ละแต่คือต้องย้อนก่อนว่าเด็กโรงเรียนเราอะเด็กสักแก้วอะในรุ่นหนึ่งอะมันจะมีแค่1คนเท่านั้นที่ไปเรียนมช.
อืม
คือมันจะเป็นอะไรที่แปลกมากและเราจะรู้สึกว่าคนที่ไปเรียนมช.แม่งต้องเป็นคนยังไงวะหมายถึงว่าไปไกลบ้านตอนเราเด็กๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ม.6 แม่งเลือกมช.เฮ้ย
อืม
ไกลมากตอนนั้นรู้สึกว่าไกลมากแล้วก็แบบเฮ้ยต้องเป็นคนติดมากๆเลยถึงเลือกไกลบ้านขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยเข้าใจเลยจนกระทั่งม.6
อืม
อยู่ๆเราก็เลือกที่จะแบบไปมช.เพราะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากออกไปท่องโลกเราอยากออกจากบ้านเราอยากไปอยู่คนเดียวในที่ที่เราไม่เคยอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกอันนี้แหละเป็นช้อยเดียวเอาไว้อันดับหนึ่งจุฬาธรรมศาสตร์ไม่ต้องพูดคะแนนไม่ถึงตัดทิ้งคะแนนเราไหวที่คณะนี้เราก็อ่ะเอาไว้ที่หนึ่งพอผลประกาศออกปุ๊บ
อืม
มันเป็นความรู้สึกแบบ 50-50 อ่ะจะดีใจก็ดีใจไม่สุด
อืม
เพราะว่ามันมีความห่วงที่บ้านอยู่อีกครึ่งหนึ่งคือเราดีใจมากที่เราติดอันดับหนึ่งเราติดในสิ่งที่เราอยากเรียนแต่คือแบบอีกใจนึงก็แบบ
อืม
เฮียกูต้องไปอยู่เชียงใหม่
มันคือการปรับ
ซึ่งไกลมาก
ซึ่งไกลมาก
ตัวซึ่งไกลมาก
จริง
คือแบบอยู่กับย่าอยู่กับพี่ที่สระแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบคือเป็นห่วงหมดเลยเป็นห่วงคนที่บ้านว่าเขาจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
จะร้องไห้
สุดท้ายแล้วคือแบบทะเลาะกับตัวเองคนเดียวในใจบ่อยมากซึ่งไม่เคยแบบบอกที่บ้านเลยว่ารู้สึกหนักใจคือพยายามทำตัวเองให้รู้สึกว่ากูเลือกแล้วกูมั่นใจกูโอเคมากกับการที่กูได้แต่จริงๆในใจคือรู้สึกไม่มั่นใจตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราเลือกอ่ะมันถูกปะวะ
อืม อืม อืม
คือมันเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไกลกันมากเหลือเกินระหว่างสระแก้วกับเชียงใหม่อย่างเงี้ยแต่พอความรู้สึก ที่ ดีใจสุดๆจริงๆอ่ะคือวันสัมภาษณ์วันที่เราต้องขึ้นเชียงใหม่เพื่อมาสอบสัมภาษณ์เป็นวันที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เรียนที่นี่จริงๆเหมือนเราติดจริงๆพอเรามาเห็นสถานที่จริงทุกอย่างจริงมันเลยแบบ นี่แหละคือสิ่งที่
อืม
เราแบบ คิดถูกว่ะที่เราเลือกมาเรารู้สึกว่าบรรยากาศทุกอย่างมันเป็นใจ
อืม
อืม
อาจารย์ก็แบบดูดีอ่ะแล้วก็วิชาที่เรียนในหลักสูตรมันก็เป็นวิชาที่แบบ มันน่าจะต่อยอด skill เราได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบพอหลังจากสอบสัมภาษณ์เสร็จพอกลับมาบ้านก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เราเลือกอ่ะ
เออ
มันถูกแล้วก็แบบต่อให้เราห่วงที่บ้านอ่ะแต่คือสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็คือชีวิตของเราที่เราจะต้องเลือกว่า
อืม
อืมอืมอืม
เราจะเอาชีวิตเราไปอยู่ที่ไหนเพราะถ้าเกิดว่าเรายังห่วงหน้าพะวงหลังอะไรเงี้ยมันก็ฉุดรั้งให้เราไม่ไปไหนสักทีดังนั้นอ่ะเราก็เลยแบบ อึดใจเดียวอึดใจเดียว4
อืม
ปีสุดท้ายแล้วเราก็ได้เรียนในสิ่งที่เราชอบเราก็ดีใจมากที่เราแบบติดคณะนี้นะคะ
ชอบการสอบสัมภาษณ์เหมือนกันชอบคณะนี้จากการไปสอบสัมภาษณ์เพราะว่าพี่ๆดูแลดีแล้วก็
เออเออเออจริง
ใช่
entertain รวมถึงเพื่อนๆแสดงความสามารถออกมาในรอบตั้งแต่รอบสัมภาษณ์ทุกคน
อืม
joy พี่ๆน่ารักพี่ๆคือดูแลเอาใจใส่
ใช่
ขอเล่าย้อนนิดนึงตั้งแต่วันที่สอบติดเนาะสิ่งที่ประทับใจคือพี่อ่ะส่งโปสการ์ดที่วาดกับมือ มาแสดงความยินดีแล้วก็นัดสัมภาษณ์อย่างเงี้ย
อืม อืมเออ
อืมอืมอืม
มันจะเป็นความเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าทำไมเขาดูแลเรา
เออ ใช่ ใช่ ใช่
เขาแคร์เราขนาดเนี้ย
ความรู้สึกเดียวกันเลย
จริงจริงแล้วมันทำให้เราแบบไม่กดดัน
ก็เลยรู้สึกว่า พอไปอยู่
ใช่
พอไปเห็นณจุดวันสัมภาษณ์อ่ะ
อืม
พี่ๆน่ารักมาก
ใช่ใช่ใช่
การสัมภาษณ์วันนั้นก็คือไม่เวิร์นเวอร์ entertain สนุกมากนี่แหละคือคณะที่ฉันชอบคณะที่ฉันฝันทุกคน
อืม อืม
joy ทุกคนเลิศแล้วจะมาอยู่ในดงคนเลิศแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลย
ใช่ใช่
ชอบมาก
อืมอืม
ประทับใจ
ใช่ประทับใจเหมือนกันเราว่าเหมือนพี่ๆเขาอะเหมือนเขาทำการบ้านมาในระดับหนึ่งว่าเขารู้ว่าเขาจะทีทน้องยังไงเพราะว่าน้องกลัวที่จะแบบไม่รู้จักใครเลยเพราะทุกคนแบบเอ้ยดูมาจากภาคเหนือหมดเลยจะยอมรับคนภาคกลางอย่างเราไม่ว่าอะไรเงี้ยคือแบบ
อืมอืม
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างมากแต่คือพี่จริงๆนะรุ่นพี่คือแบบทำให้ทุกอย่างมันสบายอะทำให้ทุกอย่างมันสนุกแล้วมันก็แบบเฮ้ย พี่เขาจอยจังวะทำไมแบบเต้นแรงขนาดนั้นน่ะเออทำไมตลกขนาดนั้นอะคือ
เออ
อืมอืม
เรารู้สึกว่าเหมือนคน DNA เดียวกันมารวมกันอะมันก็เลยแบบทำให้เราลืมบ้านไปชั่วขณะลืมความห่วงต่างๆที่บ้านไปชั่วขณะแล้วแบบ enjoy มากๆที่จะแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่อะไรเงี้ยเออ
จริง บอกไว้ก่อนว่านี่แค่สัมภาษณ์
อืมจริงซึ่งมันจะเข้าสู่คำถามต่อไปนั่นก็คือคณะของเราเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยมีการรับน้องยังไงคะ
ค่ะ แต่ละวันการรับน้องของเราจะมีธีม
ใช่รุ่น
ถูก
อืม
เราอ่ะเป็นรุ่นที่รับน้อง10 วันตอนที่พี่หยากับพี่คำถามมารับอ่ะโอ้โห
ตายขนาด อืม
เออ
ขำแบบ
คณะต้องทำ
อืม
ร่วมกันนั่นก็คือรับน้องขึ้นดอย
อืม
ทุกคนมันต้องซ้อมบูมหนักมาก